สวัสดีค่ะ ตอนนี้กายแพทย์อยู่มหัศจรรย์ผ้าไหม <laughs> อยู่มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์จ้า มีงานช้างจบไปแล้ว 67 แต่ว่างานช้างแฟร์ยังมีแล้วก็ขายผ้าไหมในบ้านไม้โบราณนะคะ บ้านไม้โบราณนี้มีอำเภอท่าตูมศรีขอชุมพลบุรี เดี๋ยวเราไปดูบ้านไม้โบราณที่ขายผ้าไหมสุรินทร์กลุ่มทอผ้าไหมเก้าไม้มงคลหมู่7ตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอภูมิ วันนี้เราได้เจอ ตัวจริงเสียงจริง พี่สมใจจำปาทอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาออกบูธ วันนี้ไม่ได้มาเยี่ยมลูกสาวออกบูธค่ะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อนว่า วันนี้ผ้าไหม ขายเป็นยังไง แล้วตอนนี้
โอเคเรื่อยๆค่ะ
มีอะไรที่ไฮไลท์อยากนำเสนอเดี๋ยวแม่จะให้ลูกสาวนำเสนอเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจลองไปดูอันนี้ผืนแรกๆเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะอันนั้น
ลายอะไรแรกๆ
เป็นลายคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อันแรกใช่ไหม
ใช่
อันที่สองอ่ะ
อันที่สองเป็นลายคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์
อันที่สามผืนที่สาม
วิสานเป็นลายดอกบัว
ผืนที่สี่
พื้นที่ห้าเลยเป็นลายรวมดาวของ
อะไรลมดาว
จ้ะ แล้วก็ร้อยสีพันลายค่ะ
สีพันลายแล้วก็
จ้ะแล้วก็ลายดอกคูณค่ะ
ดอกคูณสีเหลืองๆใช่ไหม
แล้วก็ โฮสามกษัตริย์ค่ะ
โอ้สามกษัตริย์นี่คือผ้าไหมยาไม้มงคล
อันนั้นเป็น ใช่ค่ะ
แล้วมาดูตรงนี้ข้างล่างไฮไลท์
ไฮไลท์ฝั่งโน้นเลยฝั่งแต่จากโน้นเลย
ทางนี้ก่อน เอามาทางนี้ก่อน
อันนี้เป็นลายดอก บานไม่รู้โรยค่ะ
โอเค
ค่ะ
อู้นี่สวย
อันนี้เป็นลายดอกกังกราวออกมาใหม่เลยนะคะ ล่าสุดใหม่เลย อ่า อันนี้เป็นลายดอกคูณนะคะ ดอกคูณมีสีเขียวแล้วก็สีเหลือง
โอเค
แล้วตามมาด้วยลายดอกรักนะคะ
เจ้าแม่มาเองเจ้าถิ่นมาเองระดับครู
แล้วก็ ลายดอกบัวค่ะ สีม่วงสวยมากนะคะ
เดี๋ยวท่านใดสนใจเดี๋ยวเราชมต่อเลยค่ะว่านะคะแป๊บหนึ่งจ้ะ ค่ะคุณผู้ชมดูความสวยงามของก้าวไม้มงคลว่าย้อมจากอะไรเดี๋ยวพี่สมใจจะให้ความรู้นะคะถ้าสนใจทักทายแพทย์มา
หญิงเขาให้น้องหญิงเขาโปรโมทดีกว่า
คุณแม่ลืมหรือยังคุณแม่ลืมหรือยังก้าวไม้มงคลย้อมจากอะไร
ไม่ลืมหรอกแต่อยากให้ลูกสาวเขา
คุณ แม่บอกว่าให้ทายาทอสูร <laughs> ให้ทายาทอสูร
ให้ทายาทนะคุณ
นี่ค่ะคุณแม่มาเยี่ยมลูกสาว นี่นะคะ มีตั้งแต่ 6,500 12,000 นะคะหลายราคา เนาะ สงสัยจะต้องมาวันธรรมดาแล้วล่ะ
ใช่
พรุ่งนี้จะมาพรุ่งนี้ละกัน
ไม่วัน
ถ้างั้นต้องมาพรุ่งนี้ดีกว่า
กลางวันมันไม่ต้องเปิดเสียงอันนี้เสียงดัง
ใช่ โอเคถ้างั้นผู้ชมดู ก่อนนะ ผืนนี้จะเป็นลายรวมดาว นี่นะคะ สวยๆ สนใจทักทายได้นะคะ เพราะว่าขายในงานช้างปกติจะอยู่อำเภอศรีขอรภูมินะคะ คุณผู้ชมไกด์แพทพาดูนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ ในขายในบ้านไม้โบราณ ของอำเภอศรีขอรภูมิชลบุรีท่าตูมนี่ค่ะมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประตูที่4ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเจอคำว่าสถานีศรีขอรภูมิ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่เนาะ ตอนนี้มันเสียงดังนะคะ ก็เลยให้ดูว่า นี่ค่ะ เจอ สถานีรถไฟศรีขอรภูมิ นะคะ เดี๋ยวชมกันในคลิปต่อไป นะคะ ว่าร้านค้าจะเป็นร้านไหนค่ะ สวัสดีค่ะ